เราก็คิดว่าเออเราต้องทำถุงขยะให้มันน่าใช้ แล้วก็ support ทุกโครงการครับ ไม่ว่าจะเป็นกับกทมโครงการบ้านไทยรวม หรือว่าจะเป็นพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์และห้าง
ทำไมฟังดูเวอร์แบบ ปีโฉมเลยจริง
ใช่ก็ใช่ไง
เออ
ใช่เพราะว่าถุงขยะมีกลิ่น
เออโหแล้วยังเป็นกลิ่น My Sunshine
ใช่
บ้าไปแล้ว
บ้าบอมาก
เออนะหอม
หมาเอ็น
หู ดี
หอม
ดี
เดี๋ยว
หน้า วู้ฮู้ หมอนเน่า
หมอนเน่าเอ้ย
หมอนเน่าจะทิ้งหรือว่าจะเก็บหนึ่งสองสาม
โอ้ยอันนี้ยากอ่ะ เก็บเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เก็บไว้ก่อน